หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณ กำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 เอาละฮะคุณแบ้งค์ผมขอเรียกคุณแบ้งค์แล้วกันนะฮะคุณแบ้งค์
ครับ ครับ ครับได้ครับ
เกริ่นกับผมมาว่าคุณแบ้งค์เนี่ย มีด้วยกันทั้งหมด2เรื่องที่ พบ ประสบเจอกับตนเองเลย
ใช่ครับ
ที่ชื่อเรื่องว่าตั้งชื่อว่าทางเดินผี
อ่าประมาณนั้นครับใช่ครับประมาณนั้นเลย
กี่ปีย้อนกลับไปกี่ปี
ก็คือ ก็คือสองเรื่องเนี้ยมันอยู่ในช่วงเวลาที่ห่างกันมากครับแต่ว่า มันคือ เหตุการณ์ อย่างที่บอกมันเป็นเหมือนทางเดินของเขาอะ
อืม อ่ะโอเค
ครับ
พร้อมแล้ว เชิญเลยฮะ
พร้อมเลย
ครับ
<laughs> ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยฟังเรื่องราว แบบว่าเรื่องผีมาก่อนแล้วก็ไม่เคยได้เล่าที่ไหนฟังที่นี่เป็นที่แรกเลยฮะ
ครับมาเปิดเซ็งที่นี่เลย
ถ้าไม่นับจากแบบเพื่อนๆใช่ครับถ้าไม่นับจากเพื่อนๆที่แบบ
อืม
ที่รู้จักกันได้เล่าอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าปกติผมก็ แบบว่าไม่ค่อย กล้าเล่าเท่าไหร่
อืม ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องแรกนะครับผม
ครับเชิญเลยฮะ
เรื่องแรกก็คือเป็นช่วงที่เมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วฮะประมาณผมอยู่ป .4 นะ
ครับ
จำได้ ก็ผมอยู่ใน หมู่บ้านต่างจังหวัดกับ คุณตาคุณยาย
อืม
นะฮะผมไปอยู่ที่ต่างจังหวัดคุณตาคุณยายชื่อหมู่บ้าน โคกลอย
ครับ
เขาจะมีหมู่บ้านนี้จะมีหมู่บ้านสองหมู่บ้านติดกัน ชื่อหมู่บ้านโคกลอยกับหมู่บ้านโคกล่าม
อืม
สองหมู่บ้านเนี้ยติดกันเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
ครับ
นะผมไม่รู้ว่าประวัติมายังไงแต่เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านพี่น้องกันคือ มันจะไม่ห่างกันเป็นไหนอะไรประมาณนี้
อืมครับ
แล้วก็ซึ่งหมู่บ้านนี้เขาจะมีความเชื่อเรื่อง ภูตผีวิญญาณหรือ เรื่องของไสยศาสตร์พอสมควร
อืม ครับ
ครับ แล้วคราวนี้บ้านของผมที่ผมอยู่ก็จะเป็นบ้านแรกบ้านเลขที่หนึ่งของหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็เป็นบ้านที่ติดกับ ป่าช้าเลย
โอ้ อาครับ
เป็นบ้านแรกที่ติดกับป่าช้าแล้วก็
เออเออเออ
ที่บอกว่าเป็นทางเดินผีก็คือ ถัดจากป่าช้าจะมีถนนกั้น
ครับ
และตรงถนนกั้นก็เป็นทางสามแพร่งที่บ้านผมอยู่
โอ้ย เออ
ครับ
ครับ
เป็นทางสามแพร่งแล้วก็เดินถัดไปจากป่าช้าอีกประมาณ 19ก็จะเป็นเมรุเผาศพ
เฮ้ย19
ซึ่ง
ใกล้มากเลยนะ
ครับ
เออ
ใช่ใช่ฮะใกล้มากเลย
ครับ
<laughs> แต่ว่าต่อก่อนก็จะมีต้นไม้บางๆบางๆก็จะไม่ค่อยเห็นแต่ก็จะแบบ
อืม
ก็จะเห็นนะก็จะแบบว่าถ้าดูจริงก็จะเห็นประมาณเนี้ยฮะ
ครับครับ
คือเมรุเผาศพก็จะอยู่ในป่าช้าหลังวัด แล้วก็คือบ้านผมก็จะเหมือนอยู่หลังวัดเลยแต่ว่าจะเป็นทางสามแพร่ง
อืม
แล้วก็จะเป็นบ้านเลขที่หนึ่ง
ครับ
ประมาณนี้ฮะของหมู่บ้านครับ ตอนนี้ ก็ ความน่ากลัวมันเรื่องของ สภาพแวดล้อมน่ากลัวอยู่แล้วก็จะมีหน้าหมู่บ้านหน้าบ้านผมก็จะเป็นทุ่งนา
อืม
แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่
ครับ
คือเขาเรียกว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อืม
เป็นต้นใหญ่มาก ต้นไม้ต้นนี้อยู่ตรงหน้าบ้านผมเลยหน้าบ้านผมแล้วก็เขาพยายามจะโค่นต้นไม้ต้นนี้ลง
อืมเออ
หลายๆครั้ง
ครับ
ไม่สามารถโค่นได้เลยทั้งใช้รถ คันใหญ่รถแมคโครก็ จะพังก่อนที่จะโค่น
อืม
บางคนก็ไม่สบายมีอันเป็นไปอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็คือต้นไม้ต้นนี้จะมีความเชื่อมโยงกับทางสามแพร่งแล้วก็เมรุเผาศพ
อืม
แล้วซึ่งบ้านผมเนี่ยจะเป็นทางเดินระหว่างสามสิ่งเนี้ยอยู่เสมอเสมอ
อืมครับ
แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่เคยเห็น ตัวเป็นๆไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรผีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างฮะ
อืม ครับ
ผมไม่เคยแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า เขามีจริง <laughs> ก็มีช่วงหนึ่งผม
อืม
ช่วงเวลา 2 ทุ่มฮะ
ครับ
ผมอาบน้ำ บ้านของผมจะเป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้สองชั้น แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นครัว ถัดออกไปก็จะเป็นห้องโถง
ครับ
หมายถึงเป็นชั้นลอยแบบเหมือนบ้านสมัยเก่า
อืม
แล้วก็ห้องน้ำที่ผมอาบเนี่ยจะเป็นแบบหลังครัว แล้วก็ ผมก็อาบน้ำช่วงประมาณ 2 ทุ่มสมัยก่อนคือบ้านต้องปิดหมดแล้ว
อืม
เงียบแบบไม่มีเสียงอะไรเลยบ้านสมัยก่อน ผมก็อาบน้ำอยู่แล้วก็ จะมีบ้านถัดออกไปคือเป็นบ้านของญาติของลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยคือพี่ชายผมเนี่ยเขาชอบมาเล่นที่บ้าน
ครับ
อยู่บ่อยๆมาที่บ้านยายของผมอยู่บ่อยๆอะไรประมาณนี้
อืม
ผมก็อาบน้ำอยู่ช่วง 2 ทุ่ม อาบไปสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงเคาะประตู
อืม
ไม่ใช่เคาะประตูห้องน้ำนะมันจะเป็นห้องครัวที่ถัดออกไป
ครับ
เคาะครับผมก็เคาะ แบบปึ้งปึ้งปึ้งไม่ได้แรงมากคือแบบเหมือนคนเคาะฮะคือคนเคาะ
อืม
ปั้งปั้งปั้งผมก็คิดว่าเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องพี่ชายจะมาที่บ้าน ผมก็บอกไปว่า เข้ามาเลย ไม่ได้ล็อกประตูพี่ปิดเปิดประตูเข้ามาเลย
อืม เออ ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมก็อาบน้ำต่อ ประมาณสักพักหนึ่งไม่ถึงนาทีเคาะใหม่
อืม
ขนลุก
ครับ
เคาะใหม่เคาะเหมือนเดิมฮะปั้งปั้งปั้ง ผมก็เสียงแข็งขึ้นหมายถึงว่าแบบก็
อืม
เข้ามาเลย
เออ
ไม่ได้ล็อกจริงเข้ามาเลยแบบผมก็เชิญให้เขาเข้ามา
เออเออเออเคาะอยู่หลายรอบแล้วเออ
คือปกติถ้าเป็นแบบ คนจริงๆอ่ะ เขาจะ เขาเรียกว่าอะไรเขาจะตอบเออเดี๋ยวเข้าไปนะอะไรประมาณนี้
อืม ครับครับ
แต่อันนี้ไม่มีเสียงแล้วผมยังไม่ได้เอะใจนะผมก็ยังอาบน้ำต่อ
อืม
แล้วก็รอบที่สาม เสียงมันเริ่มดังขึ้นปั้งปั้งปั้ง
เออ
ผมก็ ตกใจพี่คือไม่กล้าพูดต่อแล้ว
ครับ อืม
ผมก็สระผมอยู่ แล้วผมก็ คือพยายามจะอาบให้มันเสร็จ เสร็จแล้วก็
อืม
เขาก็เคาะอีกรอบที่สี่ ปั้งปั้งปั้งพี่
ครับโอ้ยสี่รอบ
แล้วผมก็เปิดประตูห้องน้ำออกเพื่อแบบ มันสองจิตสองใจพี่ถ้าเป็นพี่คือ
เออ
พี่จะเป็นยังไงฮะ คือเคาะอยู่นั่นแหละแล้วไม่มีเสียงตอบรับอะพี่
เออ ถ้าเป็นตอนนั้นพี่คิดว่าเฮ้ยพี่ชายเราหรือใครก็ไม่รู้ว่าแกล้งหรือเปล่า เออ
ใช่ใช่ผมคิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ อืม
แต่ซึ่งผมอ่ะรู้จักพี่ชายผมพอสมควรว่าเขาจะแบบ มันแกล้งกันไม่ได้แบบ คือ เราจะมีความรู้สึกมันวังเวงอยู่ข้างในมากๆเลย
อืม
ตอนนั้น
ครับ
แล้วผมก็สองจิตสองใจใจหนึ่งก็กล้ากลัว ผมก็เลยเดินออกไปเพื่อจะไปเปิดประตูระหว่างที่ผมเดินเนี่ย
อา
มันก็ประมาณสัก4-5 ก้าวกว่าจะถึงประตูห้องครัวใช่ไหมพี่
ครับ
ระหว่างเดินไปก็มีเสียงเคาะอยู่นะปั้งปั้งปั้งแต่ผมไม่พูดอะไรแล้วนะพี่ผมก็แบบว่า
เฮ้ย เออ
จะเดินไปเปิดประตูอะ
ครับ
แล้วช็อตสุดท้ายคือ ผมจะเอามือเอื้อมไปแตะประตูแล้วอ่ะ
อา
เพื่อจะผลักออกไปอ่ะ
ครับ
ยังไม่ทันได้ผลักเลย
เออ
เสียงประตูก็ดังปั้งปั้งปั้งแล้วผมรีบผลักประตูไปพึบ
อุ๊ย เออ
ผมไม่เจอใครเลยพี่
เฮ้ย หมายถึงว่าตอนที่เขาเคาะปุ๊บแล้วผลักปุ๊บผลักปั๊บออกไปทันทีเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ปรากฏว่าโล่งไม่มีใครเลย
ไม่ ไม่ ใช่แล้วก็
เออ
คือ พอที่ผมเปิดประตูปุ๊บเข้าไปเนี่ย มันไม่มีใครแล้วแต่ว่ามันมีลมแบบฟึบ ผ่านตัวผมอะแบบ
อืม เออ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ตอนนี้ขนลุกละ
เออเออ เออเออ
แต่ว่า ผ่านตัวฟึบมาเลยพี่
อืม
แล้วมันไม่มีใครถ้าสมมติมีคนหรือหมาหรือแมวเนี่ยมันจะมีเสียงวิ่งกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอะไร
อืม
ไม่มีพี่
ครับ
แล้วก็มีลมแบบฟึบเข้ามา
อืม
ผมไม่รู้ว่าคืออะไรผมตอบไม่ได้เท่าทุกวันนี้แล้วก็ ผมก็ปิดประตูแล้วก็วิ่งขึ้นบันได
อืม
ไปที่ ข้างบนเลยไม่อาบแล้วนะ
เออ
<laughs> วิ่งขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วก็ผมอยู่กับตากับยายสองคน
ตอนนั้นเรามั่นใจแล้วว่าไม่ใช่คนแน่แล้ว
แล้ว ใช่ ใช่ผมก็
อา
ตอบคือด้วยความเป็นเด็กด้วยพี่คือผมก็ กลัวคือผมอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้แล้วก็
อืม
ใจนึงก็ชินใจนึงก็กลัวพี่แต่
ครับ
ช่วงเวลานั้นมันวังเวงแล้วมันแบบ แทบจะทำอะไรไม่ถูก
อืม
แล้วผมก็ขึ้นไปบนห้องแล้วก็ขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อแบบขึ้นไปหาตาหายายอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วตากับยายก็บอกว่ามึงจะวิ่งทำไมมันเสียงดังเพราะมันเป็นบ้านไม้สิ
ครับ
มึงจะวิ่งทำไมไม่ต้องวิ่งทีหลังก็มันผมก็เลยถามตากับยายว่า มันมีคนเคาะประตูข้างล่างอ่ะ ได้ยินไหม ตากับยายบอกไม่ได้ยินใครมาเคาะบอกไม่ได้ยิน
อืม ครับ
เขาว่าอย่างเงี้ยพี่ ซึ่งแม่งดังมากอ่ะแล้วทำไมเขาไม่ได้ยิน
เออ อืม
เออผมว่าประมาณนั้นนะ แล้วก็จบเรื่องนี้ไปก็คือแบบนอน
เออ
ตื่นเช้าเนี่ย ผมก็ไปถาม พี่ชายผมนั่นแหละ
เออไอ้คนที่เราคิดว่าเป็นพี่มาเคาะอะไปถามพี่
ใช่ใช่
เออเขาว่าไงเขาว่าไง
ใช่ผมก็ไปถามเขา
เขาว่าไง
เขาบอกว่า เขาไม่ได้มาเคาะเขานอนตั้งแต่2 ทุ่มแล้ว
อ้าว
พี่ <laughs> เขาไม่ได้มาเคาะใช่พี่
อ้าวเออใครวะ เออ
เขาไม่ได้มาเคาะคราวนี้ผมก็เลยแบบว่า ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ คือบ้านผมเนี่ยเวลาที่ มีคนตายแล้วก็ต้องเผาศพเนี่ย
ครับ
เขาทางหมู่บ้านหรือว่าความเชื่อของเขาเนี่ยเขาบอกว่าบ้านแรกคือบ้านผมเนี่ย พอเผาเขาจะเผาประมาณ4 โมงเย็น
อืม
ใช่ไหมฮะ ก่อน1 ทุ่มหรือ6 โมงครึ่งเนี่ย บ้านผมต้องปิดบ้าน ปิดไฟปิดให้สนิทคือปิดบ้าน
อืม
ในวันที่เขาเผาศพ แล้วบ้านผมจะมีหุ่นไล่กาแล้วก็หน้าบ้านนะ
อืม
หุ่นไล่กาแล้วก็เอาเลือดหมูหรือเลือดไก่อะไรไปทาตรงหัว ไล่กา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับทางเดินของเขาอ่ะพี่
เออ
คือถ้าสมมติว่าบ้านผมไม่ปิดในวันที่เขาเผาศพอ่ะบ้านถัดไปจะมีแบบ
เฮ้ย
ตายหรือไม่ก็ไม่สบายกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เฮ้ย ตายเลยเหรอ
ซึ่งมัน ใช่ใช่ซึ่งไอ้เรื่องตายเนี่ยมีคือเกิดขึ้นจริงพี่
อืม
มันจะมีอยู่ เหตุการณ์หนึ่งที่ เผาศพอยู่วันหนึ่งครับแล้วก็บ้านผมเนี่ยมันไม่มีใครอยู่แต่ว่า
ครับ
มันไม่ได้ปิดบ้านเพราะว่ากลับมาจากไร่จากนาไม่ทันเปิดไฟไว้เปิดอะไรไว้อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วบ้านถัดไปอีกบ้านหนึ่งอะ ซึ่งเป็น คุณน้าผู้ชาย
ครับ
ตื่นเช้ามาคือ ตายแล้วพี่คือวันเนี้ย
เอ้ย
คืนนี้เขายังแบบ ยังแข็งแรงอยู่เลยอะ
เขา
แล้วตื่นเช้ามาเขาไม่หายใจแบบตายเลยพี่ใช่
เขาตาย ตายตายตายยังไงคือเขาเสียแบบยังไงเสียคือนอนนอนหลับไม่ตื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือนอนนอนเขาเรียกว่าไหลตายพี่
อ๋อ เฮ้ย
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นไหลตาย <laughs> ผม ประมาณเนี้ยครับเรื่องแรกของหมู่บ้านผมที่เป็นทางเดินผีอะไรเงี้ย
เวยเอ็น อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องแรกก่อนสักนิดหนึ่งคือเรื่องเนี้ย
มันจะงงๆหน่อยนะ
ไม่งงฮะแต่ว่าเรื่องนี้จะบอกว่า ไม่ได้เห็นผีเป็นตัวเป็นตนนะฮะแต่ผมจะบอกว่า
ใช่ครับผม
หลายคนหรือคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย มีความรู้สึกเหมือนกันกับการที่เราเปิดประตูออกไปปุ๊บเนี่ยคิดว่า มีใครมาเคาะเรียกหรือ เฮ้ย มีใครมาเรียกเราวะ
ใช่ครับ
หรือมีใครมาอยู่หน้าบ้านแล้วพอเปิดไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใคร มันมีลมเนี่ย ตีกลับเข้ามาในห้องเนี่ยผมว่าทุกคน
ใช่ ใช่
อาจจะนะครับ ผมว่าน่าจะเลยดีกว่าเกือบทุกคนน่ะน่าจะเจอกับ สถานเหตุการณ์แบบนี้ เฮ้ยมันขนลุกนะเออมันขนลุกนะ
คนลุกพี่
แล้ว
ใช่พี่
แล้วตอนนั้นน่ะคือพี่เชื่อเลยว่าบรรยากาศในห้องอะเปลี่ยนทันทีเลยเชื่อไหมเย็นขึ้นมาเลย
ใช่ครับใช่ใช่พี่ใช่
เออ
ไม่ได้กลิ่นอะไรนะพี่มีแต่ลมมา
พี่ พี่ก็เคยเป็นพี่ก็
มันจะเป็นลมที่มันไม่ใช่ลมธรรมชาติอะพี่
เออพี่เคยเจอเหมือนกันตอนนั้นน้าชายตอนพี่ยังประมาณสัก10
ใช่
15 16เนี่ยแหละ ไปพักที่โรงแรมไปรีสอร์ทนะฮะพักโรงแรมแล้วน้าชายพี่ออกไปข้างนอกพี่ก็คิดว่าน้าพี่มันเรียกมันมีเสียงเดินนะมีเสียงกุกกักมาเคาะประตู
อ่าฮะ ครับ ครับ
ห้องพี่อยู่เกือบสุดท้ายเลย
อ่าฮะ
พอ เปิดไปปุ๊บเนี่ย เฮ้ยคุณแบงค์เชื่อว่า ทางลงอ่ะ ทางลงของ ไอ้ที่รีสอร์ทที่พี่อยู่เนี่ยมันเป็น ทางลงมันทางเดียวตรงกลางอ่ะแล้วห้องพี่อยู่เกือบสุดท้ายอ่ะมันใช้เวลาในการเดิน
อ่าฮะ
ต้องใช้เวลา คือถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยมองไปปุ๊บเนี่ยมันต้องเห็นคนอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าไม่เข้าห้องไหนนะถ้าไม่เข้าไปในห้องไหนมันต้องเห็นคนว่า
อ่าฮะใช่
เออมันกำลังเดินจะถึงบันไดหรือว่ายังไม่ถึงแต่ปรากฏว่าไม่มีใครเลยฮะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็มีลมแบบเนี้ยเข้ามาในห้องเหมือนกันตีลมเหมือนกันหุยคุณแบงค์เชื่อว่าพี่ไม่กล้านอนในห้องเลยพี่ต้องไปเปิดไฟแล้วนอนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ อยู่คนเดียวกลัว
อืม
<laughs> เอออ่ะนั่นก็
พี่ว่าวันนั้นผมนอนยังไงล่ะ
เออ
<laughs> ผมนอนไม่ได้คือคืนนั้นนะ
เออเราเป็นคนกลัวผีด้วยไง
ครับ
เออ
ประมาณนั้นฮะ
นั่นก็เป็นเรื่องแรกนะ อ่ะ
ใช่ฮะ
แล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องที่สองเชิญเลยฮะ
คือผมจะเล่า ความต่อเนื่อง
อืม
ที่มันเหมือนกัน คือเขาบอกว่าเมื่อเคยได้ยินคำว่าเขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืนเนี่ยอย่าทัก
เคย เคยเลยฮะ
แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะมากับเราตลอด
เออ
แล้วผมก็โตขึ้นมาประมาณสักม.ต้นเนี่ยผมย้ายมาอยู่ที่ปทุมโทษทุกวันเนี่ยฮะ
อืม
แล้วผมเนี่ยอยู่บ้านหลังที่ผมอยู่ทุกวันเนี้ยเป็นบ้านหลังที่สี่ แสดงว่า ผม ย้ายมาที่ปทุมเนี่ยผมผ่านบ้าน มาสามหลัง ไม่นับหลังปัจจุบันนะ
ครับ
สามหลังที่ผมอยู่อ่ะ เป็นบ้านคนตายหมดเลยพี่
บ้านคนตายคือยังไงหมายถึงว่ามีประวัติเหรอ
แล้วก็ ใช่คือผมไม่รู้มาก่อนใช่ประวัติคือละบ้านหลังแรกที่ผมมาอยู่ก็คือ
อ๋อ
เจ้าของบ้านผูกคอตาย
อุ้ย
ครับแล้วที่มันจะเป็นฝ้า คือมันจะเป็นฝ้าเพดานนะที่ผมพูดทั้งหมดไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นผีนะ
ครับ อืมอืม
มันจะเป็นฝ้าเพดาน แล้วก็มีช่องฝ้าช่องเป็นสี่เหลี่ยมโบโบอ่ะ
เออ อันนี้น่ากลัว
แล้วมันก็จะมีเชือกห้อยๆอยู่บนฝ้า
อุ้ย
มืดๆแบบข้างในอ่ะ
ครับ
แล้วผมนอนในห้องนั้นก็คือเป็นเชือกที่เขาผูกคอตายแล้วเขายังไม่เอาออกพี่
เอ้ยหมายความว่าน้องแบงค์ไม่รู้ใช่ไหมว่าไอ้เชือกเนี่ยคือเชือกที่เขาผูกคอตาย
ใช่ใช่ผมไม่รู้มารู้ตอนก่อนที่จะออกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เลย
อ่า
แล้วผมนอนอยู่ห้องนั้นแบบ3-4
อ่า
ปีอ่ะ
โอ้ยครับ
คือทุกคนที่มายกเว้นผมนี่เวลาที่มีญาติมาเยี่ยมเนี่ยเขาจะเห็น
อืม
สิ่งอะไรเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาซึ่งผมไม่เข้าใจและผมไม่เคยเห็นและผมก็ไม่อยากเห็น
เออดีแล้วดีแล้ว
ครับ ส่วนหลังที่สอง
ครับ
ผมย้ายไปอยู่ในปทุมเนี่ยแหละครับพี่แล้วก็ย้ายบ้านไปเช่าบ้านอยู่ อีกที่หนึ่งที่เป็นแบบ ใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เป็นบ้านคนตายเป็นคนแก่ แล้วที่ผมนอนอยู่ในห้องก็เป็นห้องนอนคนแก่แล้วก็เตียงเขาด้วย
อืม
แล้วผมไม่รู้ผมไม่รู้อีกอะไรเงี้ยในห้องก็แปะยันเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อ
แล้วก็มีญาติมา
ครับ
ก็จะเห็นเหมือนกัน
อืม
แล้วก็หลังที่สามก็เช่นกันที่ผมเล่าตรงนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คนอื่นเห็นเป็นตัวเลยแต่ผมไม่เห็น
อืมครับ
ก็คือว่าผมเป็น พอเรียนม.ปลายเนี่ยผมก็ เป็นนักดนตรีวงโย ของโรงเรียนนะ เราก็จะมีการ นอนโรงเรียน นอนค้างเรียนเพราะว่าเราต้องฝึกซ้อม ทั้งเช้าทั้งเย็นเพื่อไปแข่งขันนะ
อืม
เป็นนักเรียนลงเรียนกับเพื่อนๆเล่นดนตรีกับเพื่อนๆเป็นวงโยประมาณสัก 40-50 คนนะ
ครับ
แล้วก็ห้องนอนของนักเรียนวงโยก็คือห้องพระ
อืม
ของประจำโรงเรียนห้องพระพระพุทธรูปอะไรประมาณนี้แล้วก็จะเป็นห้องกระจกมืด ทุกคนก็จะนอน
ครับ
เรียงรายกัน
อืม
มีอยู่คืนนึงอ่ะ ผมไปนอน ผมอธิบายก่อนหน้าห้องพระจะมี บ่อน้ำเล็กๆบ่อน้ำนะพี่
บ่อน้ำ เออ
บ่อน้ำอ่ะหน้าห้องพระแล้วก็จะมีประตูเข้าใช่ไหมแล้วก็ตรงหน้าประตูของห้องเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำเล็กๆสี่เหลี่ยม
อืม
บ่อน้ำที่มี ลึก คือหมายถึง ลงไปก็มิดหัวอะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วผมก็ไปนอนตรงประตูทางเข้าพี่
อืม
ของห้องพระ
ครับ
ผมไปนอนประมาณ ดึกๆผมก็ไปนอนไม่มีใครรู้ว่าผมไปนอนตรงนั้นและผมก็ไม่เข้าใจด้วยว่าผมไปนอนตรงนั้นทำไมในคืนนั้น
อืม
ผมก็ไปนอน หัวก็อยู่ตรงทางเดินแบบประตูอ่ะพี่ประตูทางเข้ามาบางทีมีคนแบบเข้ามานักเรียนเข้ามาเรียนแล้วก็เดินเข้ามาเป็นทางเดินเข้ามาอะไร
ครับ
แต่ระหว่างที่นอนก็เขาก็ปิดประตูพี่
อืม
เวลาที่ปิดประตูปั๊บไฟด้านนอกเขาก็จะเปิดเพราะว่าเป็นโรงเรียนใช่ไหมพี่
ครับ
เขาก็จะเห็นบ่อน้ำครับ
โอ้โฮ เออ
พอบ่อน้ำข้างหน้าหน้าห้องพระ
อืม
ผมก็จะนอนตรงนั้นคนเดียวพี่
โอ้โฮได้บรรยากาศมากอะเออ
เพื่อนๆจะนอนตรงใกล้ๆพระตรงแบบกลางๆห้องเลยผมไปนอนตรงนั้นคนเดียว
ครับ
แล้วก็ ระหว่างประมาณตี 2ถึงตี 3ก็จะมีเพื่อนๆลุกไปฉี่ลุกไปแบบ เข้าห้องน้ำอะไร
ครับ
แล้วเขาก็เห็นผมนอน แล้วเขาก็เห็น
อืม
เด็กนักเรียนอยู่ข้างนอกกระจก ที่ผมนอนติดกับกระจกตรงนั้น
อุ๊ย
เด็กนักเรียนใส่ชุด นักเรียนกางเกงกากีตัวเปียกๆนั่งยองๆจ้องผมนอนอยู่
ครับ อืม
ตัวเปียกๆก็ที่เขาเล่าจนแบบดีเทลแม่งโคตรเยอะเลย
ครับ เออ
แต่ว่าจ้องผมนอนอยู่ ตั้งนานแล้วเขาก็ เพื่อนผมก็จ้องอยู่ตรงนั้นบอกเฮ้ยใครมาจ้องมึงวะไอ้แบ้งค์เลย
อืม
จนมันแบบไม่ไหวมันต้องตะโกนเรียกผมไอ้แบ้งค์
อืม
ไอ้แบ้งค์มึงตื่นไอ้แบ้งค์
อืม
เรามันเล่าให้ผมฟังว่าพี่
ครับ
ตื่น ผมก็ตื่น คือผมไม่รู้เรื่องนะพี่ ผมก็ตื่น
อืม
แล้วมันก็บอกมึงไปนอนอะไรตรงนั้น
อืม
เอ้าผมก็เลยบอก ทำไมก็นอนตรงนี้ไม่เห็นเป็นไรมึงมานอนนี่มึงมานอนนี่อย่าไปนอนตรงนั้น
ครับ อืม
บอกทำไมวะมึงมานอนตรงนี้เถอะ จนมันไม่บอกอะพี่มันบอกไม่ได้อะ
อืมครับ
จนตอนเช้ามันมาเล่าให้ผมฟังเหมือนที่ผมเล่าให้พี่ฟังเมื่อกี้
โอ้ย
ผมก็ไม่เชื่อ
เออ คิดว่าเพื่อน
ผมไม่เชื่อ
คิดว่าเพื่อนหลอก
ใช่คือ
อืม
สองคนสามคนพูดเหมือนกันนะพี่
ครับ
ที่เขาเห็นน่ะ ผมก็เลยไปถาม วันต่อมามั้งผมได้มีโอกาสคุยกับยามของโรงเรียนถามยามเขาเลยว่า ยามคือบ่อน้ำนี่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมอะไรเงี้ย มีเด็กอะไรหรือเปล่า
ครับ
เขาก็ขำเขาก็บอกว่า มึงไปรู้มาจากไหน
เออ
ผมก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ยามเขาฟัง บอกว่ามีเพื่อนเห็นว่ามีเด็กผู้ชายตัวเปียกๆมาจ้องผมเมื่อคืนอะไรเงี้ย ก็ใช่เขาบอกที่ ใช่ คือแต่ก่อน
อืม
บ่อเนี้ย มีเด็กผู้ชายอ่ะตกน้ำไปจม ตายในบ่อนี้
มีเด็กเสียชีวิตในบ่อน้ำแห่งนี้
ใช่ครับมีเด็กในบ่อน้ำเนี่ยแล้วก็หลายคนโดนไปแล้ว
เออ โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ว่าอย่างนี้ แล้วมึงไปนอนตรงไหนทำไมมึงโดน
โอ้ ครับ
ผมก็เล่าให้เขาฟัง มึงจะไปนอนตรงนั้นทำไมเขาไม่ให้นอนมันเป็นทางเดินเขา
อืม อืม
นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้เลยผมไม่เล่ายังไม่เล่าดีกว่าผมไม่ไหวแล้ว
อืม คือ นั่นก็เป็นเรื่องที่สอง
ก็ ใช่ครับนี่เป็นเรื่องที่สองก็คือผมไม่เคยได้เห็นแต่ว่ามีคนได้เห็น
อืม ดีแล้วฮะ
แทนผมแล้วผมก็รู้สึกว่า มันน่าจะจริงอะไร
ครับ
ประมาณนี้
ผมว่า น้องแบ้งค์ไม่ต้องเห็นนะดีแล้วฮะ ถ้า วันนั้นที่นอนอยู่แล้วเงยหน้าขึ้นมาเห็นน้องคนที่ตกน้ำในบ่อเนี่ยแล้วเสียชีวิตอะมันนั่งจ้องหน้าอยู่ที่หน้าตรงกระจกที่เรานอนอยู่อะ จะทำยังไงวะ เออ
โอ้โห
ช็อกอะ
ผมก็ไม่รู้ทำไงจินตนาการไม่ถูกนี่ขนาดผมจินตนาการนะผมยังแบบ
อืม
ไม่ไหวเลยพี่
เออไอคนมันกลัวไอคนมันกลัวมันก็กลัวนะมันกลัวขนาดได้ยินเสียงหรือ
ไม่ไหวเลย
บรรยากาศรอบข้าง มันวังเวงไม่มีใครเนี่ยแค่เนี้ย โหก็กลัวแล้วมันจินตนาการเตลิดเปิดไปเยอะแต่ไอคนไม่กลัวมันก็ไม่กลัวทำไงก็ไม่กลัว
ใช่ครับ ครับพี่
เออ
ใช่ครับ
แต่
ประมาณนั้นนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะบอกเลยว่าน้องแบ้งค์ไม่ต้องเจอดีแล้วนะฮะมีคนหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากเจอเหมือนกันจะได้มีประสบการณ์มาแชร์มาเล่านะครับผม มีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆอยู่
ใช่
อยู่หลายคนหลายท่านนะครับที่เขามีเซนส์หรือมีสัมผัสตรงนี้นะเขาบอกว่าการเจอผีการเห็นผีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่
ฮะ
งดงามหรือสวยหรูอะไรหรือสนุกสนานอย่างที่คน เขาเอามาเล่าให้พวกเราฟังนะมันจะมีอะไรที่มันต่อยอดแล้วก็
ฮะ
มันน่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นนะ
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าคือ ผมก็ มีความคิดว่าจริงๆแล้ว ผีนี่ เขาก็กลัวเราเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้น
เออคน
บางทีคนก็น่ากลัวกว่าผีอะไรอย่างเงี้ย
ถูกพี่ว่าคนเนี่ยน่ากลัวกว่าผีอีกจริง
แต่
อืมนะฮะนั่นก็เป็นเรื่อง
ก็ขอบคุณที่มีโอกาสให้ได้เอาครับผม
ครับ โอ้ขอบคุณเช่นกันนะคุณแบ้งค์ขอบคุณมากมากที่
ครับ
แล้วก็ขอบคุณไปถึงครูประมวลด้วยนะที่แนะนำมานะครับแล้วก็
ใช่ครับครับผม
พี่จะบอกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแบ้งค์ ไม่เคยเล่าออก
ฮะ
รายการที่ไหนเลยแล้วนี่เป็นการเล่าครั้งแรกพี่ว่าโอเคนะเล่ารู้เรื่องเลยอ่ะเล่าใช้ได้เลยอ่ะ อืม
ครับผม
เออ
เรื่องจริงครับพี่ผมไม่ได้แต่งเอง
ครับ ได้ฮะแล้วก็ถ้ามีเรื่องแบบนี้หรือไปได้ยินได้ฟังมา ทักมาหาพี่นะ
ครับ ได้ครับ
อ่า
จริงๆก็มีแหละแต่ว่าเอาไว้ก่อน
ครับ ได้เอาไว้สัปดาห์หน้าหรือโอกาสหน้า ได้เสมอยินดี
ครับโอกาสหน้าได้ครับผมครับ
โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้คุณแบ้งค์ขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับ เช่นกันครับผม
นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ